สวัสดีครับ วันนี้ อ่า YouTube นะครับได้ส่งอีเมลมานะครับ ให้เราสามารถเลือก แฮนเดิล นะครับ คือส่งมาเมื่อวันนี้นะครับ บอกว่าสวัสดีคุณ Ploykai Thailand นะ โดยเขาส่งมาว่าโปรดทราบว่าในกรณีส่วนใหญ่ถ้าช่องของคุณมี ยู อาร์ แอล ที่กำหนดเองอยู่แล้ว เราจะจองชื่อใน ยู อาร์ แอล นี้ไว้ให้คุณเลือกเป็น แฮนเดิล ก่อน ถ้าชอบ แฮนเดิล นั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้าต้องการใช้ แฮนเดิล อื่นซึ่งไม่ใช่ตัวเลือกที่เราจองไว้นะครับ ให้คุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่ง แฮนเดิล เนี่ยนะครับ ในอนาคตเนี่ยครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับผู้คนเวลาคอมเมนต์สามารถแท็กเราได้นะครับ ช่องปล่อยไก่ หรือโพสต์ในชุมชน หรือกิจกรรมอื่นๆนะครับ อันนี้เราจองไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดไม่จองเนี่ย มีคนใช้แล้วก็จะซ้ำกับคนอื่นก็จะเสียดายนะครับ ถ้าใครมีอีเมลแจ้งเตือนนะครับ ก็กดจองไว้ อันนี้ก็คือเงื่อนไขคือว่าต้องผ่านกฎการสร้างรายได้ก่อนนะครับ ถึงจะมีเมลแจ้งมา เลือกไปที่ Handle เลยนะครับ ปึ๊บ มันก็จะมาช่องเรานะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอแนะนำ เราจะมีตัวอย่างนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถค้นหาได้ง่ายนะครับ ตัวอย่างเช่น Handle ก็คือเวลาเราพิมพ์หาก็คือ youtube dot com ตามด้วย as handle ของเรานะครับ หรือถ้าเกิดเวลาใช้คอมเมนต์ติดต่อกันนะครับ ติดต่อสื่อสารในชุมชน community อื่นๆนะครับ เราก็สามารถแท็ก แอดได้เลยนะครับ พิมพ์แอดนำหน้านะครับ ทำให้ผู้คนสามารถแท็กคุณในวิดีโอได้นะครับ ทำให้เราสานสัมพันธ์กับผู้อื่นในชุมชนได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ผมก็จะเลือกเลยนะครับ เลือก Handle ในอนาคตไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับ เราเลือกไปก่อน พอผมกดเลือกมาช่องอ่าชื่อนี้ไม่มีใครใช้นะครับ เขาก็จะ แอดมาให้เลยนะครับว่าเป็นช่อง Ploykai Thailand อันนี้เป็นเงื่อนไขก็คือว่า ได้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ อันนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นอยู่ นะครับอักขระหลักเกณฑ์การตั้งชื่อ แฮนเดิล นะครับ แฮนเดิล ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้คือมีอักขระ สามถึงสามสิบ ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยอักขระที่เป็นอักษรและตัวเลขคละกัน A ถึง Z พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก ศูนย์ถึงเก้า นะครับ จะมีขีดล่างขีดกลางมีจุด ได้หมดนะครับ ต้องไม่เหมือนกับ ยู อาร์ แอล หรือหมายเลขโทรศัพท์ ไม่มีผู้อื่นใช้งานอยู่ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของชุมชน โอเค แล้วผมก็จะใช้คำว่า Ploykai ผมว่าผมจะใช้ปล่อยไก่เฉยๆ ง่ายๆ สั้นๆนะครับ แฮนเดิล ปล่อยไก่ ปล่อยไก่นะครับ แล้วผมก็กด ยืนยันการเลือก เออ มีคนใช้แฮนเดิลนี้แล้ว โอ้ บอกให้ลองใช้ปล่อยไก่ หกห้า โอ้ ช้าไปนะครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าเราเป็นพิมพ์ใหญ่ข้างหน้าล่ะ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ใส่เราต้องใช้คำว่า Ploykai Thailand เหมือนเดิมครับ สรุปต้องใช้ Ploykai Thailand เหมือนเดิมนะครับ คุณได้เลือกแฮนเดิลเรียบร้อยแล้ว นะครับ แฮนเดิลจะปรากฏ ช่วงปลายปีนี้นะครับ ยู อาร์ ช่องของคุณมี ยู อาร์ แอล ใหม่คือ at youtube dot com slash at Ploykai Thailand ครับ รับทราบ โอเคครับ ยังไงก็ ลองไป จองนะครับ แฮนเดิล กันได้นะครับ ก่อนที่จะหมดสิทธิ์นะครับ ผมเสียดายมากเลย จะใช้คำว่าปล่อยไก่สั้นๆนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ